ห่างกันแค่ไหน เขาซึ่งวางกันไว้ รักยังได้บูชา
คุณเล็ก คุณเล็กจะออกไปไหนเหรอคะ
ผมกำลังจะไปหาคุณพ่อของคุณ เพื่อยุติเรื่องหนี้นอกระบบให้จบสักที เงินต้นแค่นิดเดียว ดอกเบี้ยสูงเกิน เป็นแบบนี้พี่ใหญ่หามาใช้คืนไม่ไหวหรอก
คุณเล็กไปได้กำไรจากหุ้นตัวไหนมาล่ะคะ
ไม่ใช่ครับคุณนิด ผมได้เงินมาจากธนาคารออมสินครับ รัฐบาลเขาขอให้ธนาคารออมสินและก็ธกสเนี่ย ปล่อยเงินกู้ให้กับชาวบ้าน เอาไปคืนหนี้นอกระบบ ดอกเบี้ย เดือนละหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะครับ มหาศักดิ์ของเราจะได้เกิดใหม่สักที
ก็ดีเหมือนกันนะคะ ที่รัฐบาลเขาช่วยเหลือ เห็นคุณพ่อบ่นๆอยู่เหมือนกันละค่ะ ว่าจะเลิกเป็นเจ้าหนี้นอกระบบแล้ว เพราะกลัวติดคุก รัฐบาลกำลังจะออกกฎหมายพรบทวงหนี้อย่างไม่เป็นธรรม คุณพ่อยิ่งเสียงดังๆอยู่ด้วยอ่ะ แล้วนิดเองก็อยากให้คุณพ่อไปทำธุรกิจอย่างอื่นมากกว่า
ดี คุณพี่จะได้ผ่อนหนักเป็นเบา ไม่ต้องมาคอยใช้หนี้พวกเจ้าหนี้หน้าเลือดอย่างพวกเธอ ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณพี่ทีเถอะ ขอบคุณมากนะคะคุณเล็ก
ถ้าโอนหนี้เข้าระบบแล้วเนี่ย รัฐบาลเขาจะจัดให้จริงๆเหรอคะ
จริงครับ ส่วนเรื่องของหนี้นอกระบบ รัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ช่วยผู้ที่เดือดร้อนไปแล้วกว่า ห้าแสน ชีวิต ลดภาระดอกเบี้ยให้กับพี่น้องประชาชนได้กว่า สามพัน ล้านบาทต่อเดือน ที่โชคดีนะครับ ที่คุณประจวบไปขึ้นทะเบียนไว้ แต่สำหรับผู้ที่ขึ้นทะเบียนแต่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ ขอให้โทรสายด่วน หนึ่งหกแปดเก้า และส่วนพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนแต่ยังเดือดร้อนเรื่องหนี้นอกระบบ ขอให้รอจนต้นปีทางกระทรวงการคลังจะเปิดให้มาขึ้นทะเบียนใหม่ครับ
แต่คุณกรณ์คะ คุณมาจากกับดิฉันเนี่ย เรารักกันแล้วนะคะ
ไม่จริง คุณพี่เขารักดิฉันคนเดียวนะคะ คุณกรณ์
โหเรื่องนี้ผมช่วยไม่ได้จริงๆครับ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด
กิจอย่างอื่นมากกว่า
ตอนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจ
ดี คุณพี่เอ้ยไม่ไหน
ฉันจึงได้มาใกล้
เรารักกันแล้วนะคะ
ไม่จริง
เนื้อคู่ เลี้ยงดูบำเรอ
ไม่จริง
ฉันและเธอคือคู่สร้างมา
คุณพี่ก็รักดิฉัน
เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกล
ครับ
สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง